เฮ้ย คุณทำอะไรอ่ะ
คือผมเห็นของวางอยู่บนโต๊ะเลยเก็บให้ครับ
คุณค่ะ ขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิด
เก็บของจริงหรือเปล่า เหมือนขโมยมากกว่านะ เราว่าไอ้นี่มันไม่น่าไว้ใจหรอก
ไม่หรอก
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ้าว นั่นคุณที่ช่วยเราไว้นี่ คุณมาทำอะไรตรงนี้คะ
คือผมตกรถครับ
ไปกับพวกเราไหม
เดี๋ยวแต่สภาพเขาดูไม่น่าไว้ใจเลยนะ มันจะดีเหรอ
เอาเถอะน่าเขาเคยช่วยเราไว้นะ
แกไว้ใจคนง่ายไปเปล่าวะ
แก เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่แกคิดก็ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ คือฉันน่ะอยากจะให้เขาไปด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนของฉันค้างก็เลยมีปากเสียงกันนิดหน่อยค่ะ
ก็ดูจากการแต่งตัวกับหน้าตาแล้ว มันดูไม่น่าไว้ใจนี่นะ
คุณคะทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่ว่าเขาจะจนหรือรวย เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ซึ่งมนุษย์ก็มีหัวใจเหมือนกัน เขามีความรู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะเหยียดหยามและดูถูกเขาเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยซ้ำ
จริงด้วย เราขอโทษนะนาย เราคิดได้แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าด่วนตัดสินคนอื่นเพียงมองจากหน้าตาและรูปลักษณ์ภายนอก เพราะเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด